หนุ่มพกยาบ้า สี่ เม็ดไปแหย่ไข่มดแดงในป่า เล่าปุ๊บรู้ปั๊บ เดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการเกิดไฟป่าในหลาย ๆ พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องระดมหาต้นตอในการลอบเผาป่า เช่นเดียวกันกับในพื้นที่บ้านศพแพนตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับ ลงพื้นที่หาต้นตอการลักลอบเผาป่า ซึ่งบังเอิญไปพบกับชายรายหนึ่งครับเป็นต่างด้าวเข้าพื้นที่ป่าขอสปลุ่มน้ำปายโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ จึงทำการตรวจค้นชายรายนี้ ปรากฏว่าพบอุปกรณ์ต้องสงสัย ไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กลอบดักสัตว์นะครับ เป็นบ่วงใช้ดักไก่ป่า และที่สำคัญเจอยาบ้า สี่ เม็ดครับ นอกจากนี้ก็ยังพบอุปกรณ์ในการใช้แหย่ไข่มดแดง แล้วก็ของกลางเป็นไข่มดแดงอีกประมาณ สอง ขีดครับ ก็เลยคุมตัวไปที่สถานีตำรวจ พร้อมกับแจ้งข้อหา เข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต และล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต และมียาเสพติดไว้ในครอบครองครับ